เขาออกไปนานแล้วเหรอ
มาดูนะคะ เรื่องราวของ subordinating clause. Can you spot the subordinate conjunctions in this piece of text? Where have they been used in these sentences? ให้นักเรียนอะไรคะ บอกตัวเชื่อมนะคะ และบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะคนที่เริ่มอ่านประโยคแรกค่ะ เนค่ะ เริ่มอ่านประโยคเริ่ม
As he walked
Walk to
walk
walked closer.
closer,
Cleo
Leo could see the
could see เออ Crocodilus Crocodilus
crocodile in the cave in
Entrance
entrance.
อ่า
The beast was
ถึง entrance พอ แปลหน่อยแปลหน่อย
hurriedly เหรอครับ
แปลหน่อย แปลก่อน แปลก่อน
โอ้ ยแค่อ่านในกัน
As he walked closer ขณะที่
ขณะที่เขากำลังเดิน
closer คำ closer ขยับเข้ามาใกล้หน่อย อันนี้ walk closer แปลว่า ขณะที่เขาเดินเข้าไป
กำลังเดินเข้ามาใกล้
เขาคนนี้คือใคร
เข้าไป เขาคนนั้นคือเขา
เขาคนนี้ชื่ออะไร
กลัววอล์กเหรอ
เขาคนนี้ เขาตัวนี้ก็คือ Cleo อันนี้คือ main clause main clause MC นะคะ Cleo เนี่ยเห็นอะไร จระเข้อยู่ตรงไหน อยู่คำนามหลัก อยู่ทางเข้าอะไรคะคำนาม อยู่ทางเข้าอะไร ทางเข้าถ้ำเออ ขนาดเดินเข้าไปใกล้ๆ คีโอสามารถเห็นจระเข้อยู่ตรงทางเข้าถ้ำนะคะ ต่อไปค่ะ คนสวยที่สุดของเราก็คือบีบีเริ่มค่ะ The Beast.
The bed was
Hurriedly.
Hurriedly eating the remains of large already vitamin.
Victim นะคะไว้
วิจิตร
victim เป็นคำนามแปลว่าเหยื่อนะคะ remains แปลว่าซาก The Beast ก็คืออะไร The Beast The Beauty of อะไรวะ Beauty and the Beast อะโฉมงามกับเจ้าชายอะไรนะโฉมงามกับเจ้าชายอสูรใช่ไหม อันนี้แปลว่า สัตว์ร้ายนะคะ สัตว์ร้ายมันทำไมคะ มันทำไมนะแปลจาก verb แท้ก่อน มันกำลังทำไมคะ eating อ่ะบีบีแปลนะคะกำลังกินอย่างเร็วๆ
กิน
กินอย่าง hurry รีบรีบกิน รีบกินอะไรคะ บีบีคะ remains รีบกินอะไรคะบีบี รีบกินซากสัตว์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือซากของ victim แปลว่าเหยื่อ ควรจดคำศัพท์ใหม่นะคะ กินซากของเหยื่อผู้โชคร้ายตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือสัตว์ร้ายมันกำลังกินซากของเหยื่อผู้โชคร้าย Because it was ravenous นะคะ คนต่อไปEQ อ่านประโยคต่อไปEQ อ่าน because it was EQ ค่ะ เริ่ม
ปิดไมค์อยู่
T O X
Because ตรงนี้
Because it was
ravenous
Ravenous T O
Examined
X M I is right red eye new smoke nostril and
Laser sharp
razor sharp teeth while the beast was
Occupy
occupied.
อันนี้นะคะ เขาบอกว่า เพราะว่า ravenous เป็น adjective เนาะ เพราะว่ามันหิว เพราะว่ามันหิวจัด Cleo ก็เลยทดสอบนะคะ ทดสอบ examine แปลว่าทดสอบนะคะ ทดสอบอะไรคะ ก็เลยทดลองตาของเจ้าจระเข้ตัวนี้นะคะ แล้วก็จมูกอันใหญ่ของมัน รวมทั้งฟันที่แหลมคมนะคะ while แปลว่า while แปลว่าในขณะที่ สัตว์ตัวนั้นมันทำไมคะ สัตว์ตัวนั้นมัน occupy นักเรียนลองหาคำว่า occupy ซิแปลว่าอะไรเอ่ย
Occupy เดี๋ยวหา
occupied
บอกอะไรอีก อาชีพ เอ้ยอน occupation
Occupy มันแปลว่า
ครอบครอง
อะไรนะคะ
มันไม่ใช่
ถูกครอบครองเหรอคะ
ครอบครอง ตรงนี้ต้องแปลว่าถูกนะคะ ถูกครอบครอง คีโอเนี่ยน่าจะเป็นคนอ่ะ เพราะว่ามันเดินได้ใช่ไหมคีโอทดลอง
พอ
ทดสอบตาสีแดง จมูกใหญ่ของมัน แล้วก็ฟันของมันขนาดที่เจ้าสัตว์ร้ายมัน was occupied ถูกครอบครองใช่ไหมลูก ได้ค่ะ โอเค แปลตามนั้นแหละนะคะ Although คนต่อไปค่ะ เฟิร์สเริ่ม Although Keo was
อืม Although Keo was
standing quite
standing quite a distance away,
The terrible
the terrible
stench of
stench of the
gruesome beast
gruesome beast was still making him feel
Nauseous
nauseous.
Although แปลว่าถึงแม้ว่า Keo อ่ะ มันยืนอยู่แบบไหนคะ distance distance แปลว่าห่างเหมือน distancing ใช่ไหม รักษาระยะห่าง ถึงแม้ว่าไอคนเนี้ยมันค่อนข้างยืนแบบห่างๆนะคะ The terrible stench stench แปลว่ากลิ่น คนนี้ก็ยังได้กลิ่นแบบอะไรคะ กลิ่นแบบเหม็นมากนะคะ terrible ก็คือแย่มาก เลวร้ายมากนะ The gruesome beast ก็คือไอสัตว์ร้ายตัวที่ gruesome แปลว่าน่าขนลุกอะสัตว์ร้ายตัวเนี้ย มันก็ยัง making him feel นะคะ มันก็ยังทำให้ him ตัวนี้หมายถึงใคร
คีโอ
มันก็ยังทำให้คีโอรู้สึก nauseous nauseous แปลว่า นักเรียนน่าจะแปลว่าอะไรล่ะ
เดี๋ยวครับ
หวาดระแวงหวาดกลัว
แปลว่าหวาดระแวงได้นะคะ แปลอะไรที่มันแย่ๆได้ ไม่ได้แปลว่ารักอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ แปลว่าคลื่นไส้ได้ใช่ไหม แม้ว่าคีโอจะยืนอยู่ห่างๆเจ้าตัวเนี้ย แต่กลิ่นอันน่า
แย่
ขยะแขยง ก็ยังคงทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้ได้นะคะ ไปต่อที่โฟกโฟกว่าไงคีโอ took a deep
Keo took a deep breath before he
Breath, tiptoe
tiptoed
bravely
very, very forward.
forward อ่ะฮะ
Forward. It was time for battle.
Battle นะคะ อันนี้เขาบอกว่า คีโอเนี่ยก็สูดหายใจนะ took a deep breath นะคะ หายใจเข้าแบบลึกๆ ก่อนที่เขาจะค่อยๆ tiptoe ก็คือเขาเรียกว่าอะไร เดินด้วยนิ้วเท้าอ่ะ ใช้คำว่าอะไรเขย่งใช่ไหม ก่อนที่เขาจะค่อยๆ คืบคลาน อ่ะ tiptoe นะคะ คืบคลานไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญ เป็นเวลาที่จะ battle กันแล้วนะคะ
โอ้
ได้เวลาที่จะสู้กันแล้ว ไหนบอกนี้อะไรเป็นคำเชื่อมของเรื่องนี้ ก็คือคำว่า
Before.
N นะ
อ่ะเอา
N
เอาตัว
จากข้างบนก่อน เอาจากข้างบนก่อน
อ๋อ
As he walked closer, Keo could see the crocodilus in the cave entrance.
Because ครับ
Because ตรงไหนเอ่ย อ่ะบรรทัดที่หนึ่ง
อ๋อ
ตรงบรรทัดที่สามครับสามครับบรรทัดที่สามครับ
สอง โอเค because
อ๋อนั่นไง
โอเค because โอเค ถูกค่ะ
And บรรทัดที่สี่
ออโต
Although บรรทัดที่
ห้า คำแรก
ห้า
And นะ
อะไรคะ
แล้วก็ before ครับบรรทัดที่เจ็ด
ใช่
Before, yes.
ค่ะไม่
หมดยัง
อืม
โอ้ย มีคนมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเซม เซมครับ เปิดไมค์ด้วยลูก <laughs> ขอโทษ ครูขอโทษมากๆ วันนี้คิดตามจริงเนาะเซม เดี๋ยวตอนบ่ายว่างไหมคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบเนาะเซมเนาะ เออ ขอโทษจริงๆ คุณลืมเลยวันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเซม เดี๋ยวเรียนไปพร้อมกับพี่ๆเขาเนาะ subordinate conjunction ก็คือคำเชื่อมที่เป็นเชื่อมประโยคความซ้อนเนาะ อ่ะ เมื่อกี้มี because, although, before นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ หมดยังลูก อ่ะ
อืม
มีอีกนะ บรรทัดแรกเลย
S
As
As
เออ เก่งมาก อ่ะ มาดูเฉลยเลยเนาะ As he walked closer นะคะ because it was ravenous while the beast was occupied although he was stand quite distant away before the tiptoe bravely forward นะคะ อ่ะ โอเค เก่งมาก <coughs> อ่ะ ขอลบออกก่อนเนาะ นักเรียน อันนี้ก็คือเป็นตัวเชื่อมของประโยคย่อย แสดงว่าอันแรกที่มันบอกว่า as he walk closer อะไรเป็นประโยคหลักคะ อะไรเป็นประโยคหลัก
อืม
As he walk closer อะไรเป็นประโยคหลัก
คลีโอคาว
บอกชื่อค่ะ Cleo
คาวซีเดอ
could see
Could see the crocodile ไอ้ Crocodilus in the cave
Crocodilus entrance
entrance. The beast was
อ่ะ
hurriedly.
ถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ โอเคนะ ซึ่งประโยคย่อยสามารถอยู่หน้าประโยคหลักได้ แต่ต้องมีคำแต่ต้องมีเครื่องหมายคอมมานะคะ เออ ขณะที่คลีโอเนี่ยเห็น crocodile อยู่หน้าถ้ำในขณะที่เขาเนี่ยเข้าไปใกล้ขึ้นนะคะ ในขณะที่เนาะ อันนี้คือในขณะที่เนาะ The beast was hurriedly eating the remain ก็คือสัตว์ร้ายตัวนี้มันกินซากสัตว์นะคะ เพราะมัน ravenous แปลว่าหิวมากเนาะ เพราะว่ามันหิวมาก แสดงว่าประโยคหลักก็คือตรงไหนคะ บรรทัดที่สองประโยคหลักก็คือ
อืม
The beast was hurriedly eating the remain of its last unlucky victim ไง ใช่ไหมคะ เป็นประโยคหลักเนาะ เออ ต่อไปบรรทัดที่สี่ While the beast was occupied อะไรเป็นประโยคหลักลูก
อืม
ขณะที่สัตว์ร้ายมันถูกครอบครองอยู่นั้น อะไรเป็นประโยคหลัก ก็ต้องเป็นประโยคข้างหน้าประโยคย่อยใช่ไหมล่ะ
ลบ
เออ ก็ต้องเป็นข้างหน้าประโยคย่อยก็คือ Cleo examined its bright red eyes, huge smoking nostril and razor sharp teeth ใช่ไหมลูก นี่คือประโยคหลักนะคะ ข้อที่ห้า Although Cleo was standing quite distant away เป็นประโยคย่อย
ว่า
อะไรนะคะ
ลาโซ
Although ถึงแม้ว่า
ไม่ใช่ครับ RAZOR
Razor sharp razor sharp อืมคำนี้กับคำนี้มันมีความหมายเหมือนกันนะลูก ลอง search ดูดิแปลว่าแหลมคม น่าจะแปลว่าแหลมคมนะ นะ อ่ะ EQ ลองดู razor มันจริงๆมันแปลว่ามีดโกนอะแต่เราก็จะแปลว่าแหลมแหลมคม ฟันที่คมกริบ
ใช่ครับแล้วมีโก
อย่างกับมีดโกนก็ได้เนาะอ่ะโอเคนักเรียนไปต่อไปต่อไอ although Cleo was standing quite distant away อ่ะอันนี้เป็นย่อยเป็นประโยคย่อยของประโยคหลัก คือคำว่า ประโยคย่อย ของประโยคหลักคือ
อืม
ใครตอบได้เอาไปสอง
S S C หรือ
อะไรนะครับ
ประโยคย่อยของประโยคหลัก
เออ อันนี้เป็นประโยคย่อยของประโยคหลัก อันไหนคะ
Y B
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
What
Terrible ครับ
เออ the terrible stretch of the gruesome beast นี่ไง
Terrible
เป็นประโยคของไออีตรงนี้นะคะ ขยายเป็นขยายอ่ะครูใช้คำว่าขยายดีกว่า มันขยาย the terrible stretch of the gruesome beast was still making the feel nauseous นะคะ ครูให
ฮัลโห้
เนได้ เนถูกต้อง บวกสองเป็นสามนะคะ ขยายตรงนี้ ทีนี้ต่อ before the tiptoe bravely forward อันนี้มันขยายประโยคหลักอะไรคะ ขยายประโยค หลักอันไหน
Is what เอ้ยไม่ใช่
อ่า
It what time for
For battle.
ไม่ใช่มันจบประโยคแล้ว
ทีโอ ทูค่ะ
ไม่ใช่ CO2 อดีตบีท
เฟิร์สถูก T.O. took a deep breath อ่ะ first ถูก
เอาครูครับผมก็พูดครับครู
โอเค โอเค ให้โฟกกับเฟิร์สเนาะ ทีสองเป็นสามถูกต้องลูก อันนี้คือมันขยาย ซึ่งตำแหน่งของมันนะคะ สามารถอยู่ข้างหน้า ประโยคหลักได้ แต่ต้องมีคอมมาคั่นใช่ไหมคะ หรือจะอยู่ข้างหลังประโยคหลักได้ใช่ไหม หรือจะอยู่ข้างหลังประโยคหลักได้ อันนี้คำเชื่อมนะคะ นี่ เนาะโอเค ไม่งงนะ อ่ะ ประมาณนี้ต่อไป อ่ะ while แปลว่าขณะที่ although ถึงแม้ว่า before ก่อน because เพราะว่า as ในขณะ แปลว่าในขณะที่ก็ได้ หรือแปลว่าเพราะก็ได้ ให้ดูที่บริบทของประโยค อ่ะ It's your turn. Which subordinating conjunction would fit best at the start of this subordinate clause? Is there more than one possibility? มีคำว่าอะไรบ้างคะ subordinate clause มีคำว่า
If
อ่ะมี
บะ
if มีอะไรอีก
If since
if since
Since as
as อะไรอีกคะ
Why
W แทนอะไร
When
while เออ while อะไรอีกคะ
A
A A แทน after after นะจ๊ะ W ตัวนี้แทน
After When
when ดีมากค่ะ A
แอ auto แออะไร auto
Although ใช่ค่ะลูก although อ่าฮะ B before U until แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ because นะคะ เออ ได้จดกันไหมเอ่ย ถ้าจดจะได้จำได้เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดู I'm sending you a letter blah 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 I'm your biggest fan ประโยคตรงนี้ ประโยคหลักก็คือฉันทำไม
ฉัน
ส่ง
ส่งให้คุณเหรอ
ส่งอะไร
ส่งจดหมาย
ส่งจดหมายให้ใคร
ให้คุณ
ให้คุณบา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 
letter มาแล้ว
I am อะไรนะคะ
Letter
อ่ะเดี๋ยวนะอะไรนะคะลูก
เตอร์
EQ ตอบคำว่าอะไรนะคะ
Letter แปลว่าอะไรคะ
letter แปลว่าจดหมาย B บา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 เพราะว่าไอชะอ่ะเฉลยเลยดีกว่า เพราะว่าฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณ ฉันส่งจดหมายให้คุณเพราะว่าฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณ ตรงนี้ต้องใช้อะไรคะ subordinate
คอร์ส
B because นะคะ because โอเคผ่านต่อไปค่ะบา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  I eat lunch I am going to an important meeting อ่ะแปลประโยคก่อนค่ะ แปลประโยคหลัก อันนี้คือ main clause แปลว่าอะไรลูก ฉัน ฉันกำลังไปไหนคะ
ครับ
กิน
ฉันกำลังไป
กำลัง
ห้องประชุมเหรอ
ฉันกำลังไปประชุมนะคะ แบบสำคัญสำคัญเลย I eat lunch ตรงนี้ต้องใช้อะไร
After เอ้ยหลังจาก before
ก่อนฉันจะกินข้าวกลางวัน ฉันไปประชุมที่สำคัญเหรอลูก
เอ้ยหลังจาก
มัน
after
หลังจากฉันกินอาหารกลางวัน
After
ฉันก็ไปประชุมนะคะมี after แล้วมีอะไรอีกได้คะ
When
เว้น
When
When ตอนฉันกินอาหารกลางวัน ฉันไปประชุม ฉันกำลังไปประชุม When แปลว่าเมื่อนะ เมื่อฉันกินข้าวกลางวัน เอาตัวอื่นดีกว่าไหม
อืม อืม
Until โอเค ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ ได้แค่ตัวเดียวเนาะ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ He was thrown from his saddle. Henry was weary of riding his horse. Throw, threw, thrown แปลว่าขว้างเนาะ เปลี่ยนอันนะคะ The two chemicals should cause a reaction but you have used them in the right quantities. Chemical ก็คือ สารเคมีสองชนิดนะ อาจจะเป็นสาเหตุในการ reaction นะส่งผลกระทบ You have used them in the right quantities. คุณนะจะต้องใช้มัน ให้ถูกปริมาณนะคะ ข้อนี้ใช้ conjunction ตัวไหนคะ
Until นะ ไอที่
ชุดนะครับ
If เหรอ
เราจะใช้ subordinate ตัวไหนดี
อืม
อาจเป็นสาเหตุในการ reaction ได้ reaction คืออะไรลูก เหมือนเราดูภาพยนตร์หรือดู MV แล้วเรา มันมีการ reaction อะ reaction คือปฏิกิริยา
ปฏิกิริยา
<laughs> ยากไหมอ่ะ สารเคมีสองชนิดเนี่ยอาจจะเกิดอาจเป็นสาเหตุนะ
อืม
เป็นสาเหตุในการเกิดปฏิกิริยา
ในการ
คุณต้องใช้พวกมันให้ถูกปริมาณ ตรงนี้ต้องใช้ตัวไหนดี
S เหรอ
ไม่ ไม่แน่ใจ
If
S เหรอ
น่าจะ
as เพราะคุณใช้ have used ตัวนี้ have used เป็น perfect เป็น perfect เนาะ
If
มันเป็นสาเหตุ
if เหรอเออ if
if
เหรอ
แปลว่าถ้า
ใช่
เป็นสาเหตุในการ reaction ได้ ถ้าคุณใช้มัน ได้ ถูกต้องตามปริมาณ ได้ใช้ if ได้
เออ
เย่
ใช้อะไรได้อีก โอเค
อืม
Y
ประมาณนี้นะคะ
Y ว่าอะไรอะลืม
อะไรนะคะลูก
Y ว่าอะไรครับ
คำว่าอะไรคะ
เออ Y Y
y ขณะที่
ครับ
สารเคมีสองชนิดเป็นสาเหตุทำให้เกิดปฏิกิริยาขณะที่คุณใช้มัน ได้ถูกปริมาณขณะที่ได้ใช้ได้ if y ก็ได้ โอเคนะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ